สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ได้เวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อย ไม่มีการทดนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูนภาวรรณ วรินทรา ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่บทเรียนกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ บอกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อย ไม่มีการทด นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ด้านซ้ายมือคุณครูมียีราฟทั้งหมดสี่ตัว รวมกับยีราฟที่อยู่ด้านขวามือนะคะ มีทั้งหมดห้าตัว นำยีราฟสองจำนวนนี้มารวมกัน ได้ยีราฟทั้งหมดนะคะ เก้าตัวนะคะ คุณครูจะเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ให้นักเรียนดูนะคะ สี่ มาจากยีราฟสี่ตัว รวมก็คือบวกนะคะ ยีราฟฝั่งนี้ห้าก็คือจำนวนเท่ากับห้า เท่ากับ เก้านะคะ สี่กับห้าเท่ากับเก้านะคะ ถ้าเป็นรูปภาพคือนำสองจำนวนนี้มารวมกันแล้วนับใหม่อีกครั้งก็จะได้เก้านะคะ มาดูตัวอย่างถัดมาค่ะ ด้านนี้มีดอกไม้ทั้งหมดสี่ดอกนะคะ ฝั่งนี้มีสามดอก นำสองจำนวนนี้มารวมกัน ก็จะมีดอกไม้ทั้งหมดเจ็ดดอก คุณครูจะเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ สี่ รวมก็คือบวกนะคะ บวกด้วยสามก็คือจำนวนฝั่งนี้เท่ากับ เจ็ดนะคะ นี่คือรูปประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ นักเรียนดูตรงบนข้างบนมีกบทั้งหมดห้าตัว รวมกับกบข้างล่างอีกสามตัวนะคะ จะได้กบทั้งหมดแปดตัว คุณครูจะเขียนในรูปการหาคำตอบโดยนะคะ แสดงการบวกในแนวตั้งคือห้าบวกสามเท่ากับแปดนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างถัดมานะคะ การบวก จำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยวิธีการหานะคะ นำสี่สิบห้ามาตั้งบวกด้วยสามสิบสองเส้นสีแดงนี้ที่คุณครูขีดไว้ก็คือเพื่อให้เราวางหลักให้ตรงกับค่าของเลขโดดแต่ละหลักวางให้เท่ากันนะคะ จึงทำเส้นสีแดงกั้นไว้ก่อนนะคะแบ่งหลักก่อนนะคะ ห้านะคะให้ตรงกับเลขสองที่เป็นหลักหน่วยสี่ที่อยู่หลักสิบ สามที่อยู่หลักสิบก็ต้องวางให้ตรงหน่วยถ้าเราวางเลขแต่ละหลักไม่ตรงค่าของเขานะคะผลบวกก็จะผิดนะคะในตัวอย่างข้อข้อนี้นะคะห้ากับสองบวกรวมกันเป็นเจ็ด สี่บวกกับสามเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นสี่สิบห้าบวกสามสิบสองเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างถัดมานะคะ เจ็ดสิบหกบวกสิบสองเท่ากับช่องว่าง เราเขียนแสดงวิธีทำโดยนำเจ็ดสิบหกมาตั้งบวกด้วยสิบสองอย่าลืมนะคะทุกครั้งในการหาคำตอบนะคะเราจะวาง เลขโดดให้ตรงกันนะคะและค่าประจำหลักแต่ละหลักให้ตรงกันนะคะทีนี้ การบวกที่ไม่มีการทดนี่ก็คือว่าเราเนี่ยผลบวกของแต่ละหลักเมื่อบวกมาแล้วจะไม่เกินสิบนะคะ ก็จะไม่มีการทดแต่ถ้าเราบวกแล้ว เกินสิบจะมีการทด นะคะตัวอย่างนะคะข้อต่อมาคือหกบวกสองได้แปดนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบหกบวกสิบสองเท่ากับแปดสิบแปดเท่านั้นเองนะคะเห็นไหมคะว่าผลบวก ไม่เกินหนึ่งร้อยไม่มีการทดก็คือเราบวกแต่ละหลักแล้วไม่เต็มสิบนะคะจะไม่มีการทดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ ยี่สิบหกบวกสามเท่ากับช่องว่างวิธีทำนะคะยี่สิบหกบวกสาม นักเรียนเห็นไหมคะว่าคุณครูทำ อะไรผิดไปคะ ใช่แล้วค่ะคุณครูวางเลขผิดนะคะเมื่อคุณครูวางเลขผิดนะคะคำตอบจึงผิดไปนะคะที่ถูกต้องคือนะคะต้องเป็นยี่สิบหกนะคะ บวกด้วยสาม สามคือเลข เลขเอ่อละเป็นเลขโดดที่มีหลักหน่วยตัวบวกเนี่ยมีแค่จำนวนเดียวคือเลขสามเลขสามเป็นหลักหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นเลขสามต้องวางให้ตรงกับเลขหกถ้าเรามาวางเหมือนด้านนี้นะคะก็ผิดเพราะว่าส่วนมากคุณครูจะเห็นว่านักเรียนจะนำเลขสามมาไว้ตรงหลักสิบตรงกับเลขสองเพราะฉะนั้นคำตอบจึงผิดไปนะคะ ที่ถูกก็คือเลขสามต้องตรงกับเลขหกนะคะเพราะว่าเป็นเลขโดดในหลักเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะสามกับหกบวกกันได้เก้านะคะสองไม่มีตัวบวกนะคะชักลงมานะคะก็จะได้ คำตอบเท่ากับยี่สิบเก้านะคะเพราะฉะนั้นนะคะยี่สิบหกบวกสามเท่ากับยี่สิบเก้าค่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบความเข้าใจกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำข้อนี้กันนะคะเก้ากับศูนย์ นะคะบวกกันแล้วได้เก้านะคะสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่คำตอบข้อนี้คือสี่สิบเก้านะคะ มาดูตัวอย่างถัดมาฝึกต่อมานะคะสี่กับสามเป็นเจ็ด หลักสิบคือสองกับห้าบวกกันก็ได้เจ็ดข้อนี้ตอบเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ไปดูตัวอย่างถัดไปเลยค่ะ ห้ากับหนึ่งเป็นหก เจ็ดกับสองเป็นเก้าข้อนี้ตอบเก้าสิบหกนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ สี่กับสามเป็นเจ็ด สามบวกหกเป็นเก้าข้อนี้ตอบเก้าสิบเจ็ด เห็นไหมคะว่าการบวกเลขไม่ยากเลยนะคะแค่เราวางเลขหลักให้ตรงกันนะคะ นักเรียนต้องฝึกฝนบ่อยๆเพื่อทำความเข้าใจนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกท้ายบทที่คุณครูได้มอบหมายให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ